เนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คจุดนี้ด้วยนะครับนี่จุด ไฟครับเนี่ย แดงขาวเขียวดำนะครับมาตรฐานสาย USB นะครับเนี่ย
ไอตัวเนี้ยเป็นคราบที่เป็นคราบสนิมทำให้ช็อตแล้วก็มีตัว C ครับ
เปิดติดแล้วนะครับแต่ปัญหาที่ตามมาคือนี่ครับ ครับก็สวัสดีครับวันนี้มี FC ส่งวิทยุรถมารุ่นครับเนี่ยรุ่นนี้เลย น่าจะเป็นวิทยุรถรุ่นทั่วไปนะครับเป็น1 DIN นะ นี่มีจอน่าจะใส่ซีดีได้ อาการเปิดไม่ติด แรกผมก็เข้าใจว่าจะเป็นปุ่มกด อันนี้มันเป็นปุ่มสัมผัสครับ ปุ่มสัมผัสนี่เลยไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวขอ ตอนนี้ต่อสายไปแล้วเรียบร้อย แดงเหลืองดำ ไฟมาแล้ว แต่ว่ามันเปิดไม่ติดครับเพราะอย่างนี้มันเป็นปุ่มสัมผัสไง ผมก็ไม่เคยเช็คไอ้ปุ่มสัมผัสเนี่ยมันซ่อนไงแต่อันดับแรกเดี๋ยว น่าจะมีสายแพร ผมต้องแกะดูสายแพรเปล่าสายแพรขาดในหรือสายแพรหลุดหรือเปล่าเนี่ย ปุ่มสัมผัสนี่บอกเลยไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวลองแกะดู นะ เครื่องน่าจะเคยแกะแล้วนะครับ หรือยังไม่แน่ใจนะครับ โอเค เดี๋ยวขอแกะกันนะครับ ที่แกะก็เนี่ยน่าจะ ฝาบนนี้ขึ้นนะแกะนี่ฮะข้างๆนี่ น็อตอยู่ ลูกเข้าไปดึงสายแพรขาดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเนี่ย ครับ ปุ่มสัมผัสเลยไม่ทำงานนะ แต่ที่จริงจ่ายไฟเข้าแล้วไม่มีไฟโชว์เลยรุ่นนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่จ่ายไฟเข้าไปแล้วครับ3 โวลต์นะครับเนี่ย เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ ยกซีดีขึ้นมาระวังครับน่าจะมีสายแพรอยู่นะครับ เนี่ยมีสายแพรอยู่นะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับนี่ฮะ นี่เป็นสายแพรชุดปุ่มกดนะครับเนี่ยนี่ เป็นปุ่มสัมผัสนะครับ เป็นจอนะครับนี่ โอ้จำจอก็จำพอง่ายๆครับ ดูว่า น่าจะเป็นเครื่องจีนครับ เช็คสายแพรก่อนนะครับว่าสายแพรมันขาดในหรือเปล่านะครับนี่ฮะ ไฟเข้าน่าจะมีไฟโชว์ไม่มีไฟโชว์นะครับ ครับใส่น็อตออกแล้วก็ปลดสายแพรก่อนนะครับ ก็จอออกนะ เนี่ยเราต้องปลดสายแพรนะครับเนี่ย ที่ต้องเช็คต้องมาเช็คที่ เนี่ย เดี๋ยวต้องมาเช็คที่ด้วยเดี๋ยวเช็คที่บอร์ดนี่ก่อนนะครับนี่ฮะ เนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คจุดนี้ด้วยนะครับนี่จุด ไฟครับเนี่ย ครับปลาตัวนี้ครับพวกนี้เขาจะเอากาวทาครับพอใช้ไปนานแล้วกาวเนี่ยผม จะกลายเป็นสนิมครับเนี่ยดูกาวดูตัวซีครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะคริสตัลนี่ ตัวนี้เป็นเลือกกาวอะไรพวกนี้เนี่ย จะเป็นฟิวส์ครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเช็คก่อนว่าไฟ12โวลต์มาหรือเปล่านะครับ สงสัยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องแกะ พวกนี้ออกมาล้างกาวล้างอะไรออกก่อนนะครับเนี่ย งั้นเช็คไม่ได้ครับมันเป็นสนิมหมดแล้วครับพวกนี้ เนี่ยมันจะเกิดถ้านั่นก็คือไฟมาลัดวงจรนะครับ แต่เนี้ยมันไม่ สวิตช์ไม่ทำงานอะไรเลยไม่หือไม่อือไม่มีไฟมาโชว์เลยนะครับ แล้วแกะกันเนี่ยครับ อาจจะมีตำแหน่งน็อตบอกไว้อยู่ แล้วแกะยก ซิงค์ออกก่อนนะครับถึงที่ยกบอร์ดได้นะครับ ซิงค์ก็จะติดตัว ผ้าขยายนี่อยู่นะครับนี่ แกะผ้าขยายนี่ออกด้วยนะครับ แล้วก็ตัวจุดนี้ครับ โอเคขอแกะก่อนนะครับ ตรงจุดที่เป็นพลาสติกล็อกนี่เป็นน็อตเกลียวนะครับเนี่ยน็อตเกลียวปล่อยนะครับ นี่น็อตเกลียวปล่อยนะครับน็อตเกลียวปล่อยจะมี น่าจะ 3-4 ตัวครับต้องจุดที่เป็นพลาสติก จะเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับนี่ครับ น็อตตัวล็อกขยายนี่จะเป็นแผ่นประกบนะครับ เนี่ย มันจะติดข้างในนี่ครับนี่ ติดกาวข้างใน อันนี้เขาใช้บัตรกีไว้นะครับสายกาดไอสาย USB นะครับ ลองดูก่อนติดสาย USB ไหม เนี่ย นี่ครับบอร์ดก็มีน็อตล็อกอยู่นี่ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยออกก่อนแล้วค่อยมาบัตรกีสาย USB ออกนะครับ ตัวสั้นครับ นี่ บอร์ดมีแค่นี้ครับเนี่ย แดงขาวเขียวดำนะครับมาตรฐานสาย USB นะครับเนี่ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ครับ แล้วแกะคอยนี้ออกด้วยครับเพื่อจะล้างข้างในนี่ฮะ อันนี้แกะสีแล้วสีนี้จะเสียนะครับ ก็นี่ตัวนี้ นี่ช็อตครับนี่ ฟิวไม่ขาดฟิวใช้ได้ เดี๋ยวต้องแกะคอยออกเพื่อจะล้างข้างในครับ เป็นน็อตเล็กนะครับเนี้ย น็อตบอร์ดข้างหน้าครับ2ตัว
นี่ฮะบอร์ด รถยนต์ทีนี้เราก็ เจอจุดเสียนะครับซ่อมมาแล้วครับนี่เสียตัวนี้ครับมันจะมี ไอตัวนี้เป็นคราบที่เป็นคราบสนิมทำให้ช็อตแล้วก็มีตัว C ครับ C ช็อตไปตัวหนึ่งครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว J3Y ไป เป็น R ไปมี R ตัวที่เสียยืดค่านะครับเดี๋ยวก็ลองดูตัวนี้ไฟ5โวลต์ออกแล้วนะครับ และไฟ5โวลต์ไม่ออกมีไฟ12โวลต์วิ่งมาแล้วก็เหลือแค่ประมาณ1กว่า แต่ตัวนี้ ซ่อมแล้วไฟ5โวลต์มาครับเดี๋ยวมาประกอบ ลองกันเลยครับเพราะ จ่ายไฟเข้าบอร์ดแบบนี้มันโอเคไฟมันมาแล้วนี่เราต้องประกอบถึงจะรู้ครับว่ามันเครื่องเปิดติดไม่ติดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขอประกอบเลยครับ ก็ประกอบกลับตามเดิมครับใส่ซิลิโคนก่อนนะครับ ประกอบชุดหลังนี่ก่อนนี่ฮะ นี่ขันพอตึงๆมือครับ จะไปขันแน่นหลายมันจะแตกนะครับ มันเป็นซีขยายนะครับ เดี๋ยวล้างแตะแค่พอตึงๆมือครับ แค่ระบายความร้อนได้ก็โอเคแล้วครับ ประกอบเรียบร้อยลองตัวนี้ เปิดติดแล้วนะครับแต่ปัญหาที่ตามมาคือนี่ครับ เนี่ยเปิด ปั๊บติด แต่จอเป็นเส้นครับจอใช้ไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ชุดไหนครับอันนี้ยากนะครับ ก็ ทำได้ประมาณนี้ครับ สรุปแล้ว น่าจะเป็นไม่เป็นที่จอก็เป็นที่ IC ตัวนี้ฮะซิงค์ระบายความร้อนจะมีตัวนี้นี่ตัวนี้ครับนี่ IC คุมจอครับตัวนี้ อันนี้ ยากนะครับ ก็ทำได้ประมาณนี้ครับก็แจ้ง FC ไปก็ต้องส่งคืนครับ ทำเครื่องเปิดติดแล้วแต่ว่าจอมันใช้ไม่ได้นะครับ โอเคซ่อม วิทยุ CD 2 DIN นะนี่ การเครื่องมาเปิดไม่ติดแต่เปิดติดแล้วจอก็เป็นเส้นครับก็แต่ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ